ครับผมครับสวัสดีครับอาจจะพอเห็นนะครับวันนี้ก็เจอใช่ไหมครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คพัดลมHATARIนะครับ อาการก็คือไม่หมุนนะครับจะเช็คด้วยหลอดไฟ ในกรณีถ้าสมมติว่ามีมิเตอร์นะครับหลอดไฟที่ทำไว้นะครับ ก็จะใช้ test ก็หาที่ยืนให้ดีนะครับ อย่าให้ไฟดูดได้
ให้ดู
ก็ เดี๋ยวทางนี้ละกันจะได้เห็น แรกก็ test หลอดไฟก่อนนะครับเวลาจี้แล้วนะครับ หลอดไฟต้องสว่างนะครับโอเค ตอนนั้นก็จะแกะดูก่อน ก่อนอันนี้ก็ถอดปลั๊กนี่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดูดตัวเองซะก่อน เห็นไหมเปล่าไหมล่ะ
ไม่
พอเห็นแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แกะดูก่อนอาการก็คือไม่หมุนนะครับไม่หมุน แกะดูกัน โอเค ขั้นแรก
เนี่ยตัวนี้แหละ
ขั้นแรกก็จะ ลองวัด ชุดนี้ดูก่อนนะครับชุด ที่ต่อ แคปนะครับ แคปสตาร์ท จี้ตรงนี้ได้นะ
อ่า
ลองดูนะครับเดี๋ยว ยังไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวเอาเสียบปลั๊กมาเลย ไม่หมุนนะครับ เหมือนไม่หมุนนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเสียบปลั๊กนะครับ ตรงไฟค้าง 4นะครับตัวนี้ ก็วัด มี แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ขึ้นนะครับหลอดไม่สว่างนะครับ โอเคจะมีหลอดขาดหรือเปล่า แต่ข้อควรระวังครับบางทีไฟจะค้างตรง แคปสตาร์ทนะครับเดี๋ยววัดดูกัน เดี๋ยววัดให้ดูว่าไฟค้างไหมนะครับ บางทีถ้ามอเตอร์ไม่หมุนบางทีจะ ไฟบ้านดูดเลยนะครับไฟ210โวลต์ ถ้าอาการไม่หมุนเนี่ย วัดกันนะครับเนี่ย เราลองจี้ดูอย่างเงี้ย ดูก่อนว่าไฟค้างไหมนะครับ โอเคอันนี้ไม่ค้างนะครับบางทีค้างนะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนเนี่ย ต้องระวังนะครับ ไม่ค้างนะครับ ค้าง ตอนนี้ก็จะแกะ นี่ออกก่อน นี่จะเอาตรงนี้ออกก่อน เอาเสาเนี่ยออกก่อนนะครับ
มานี่มานี่
เดี๋ยวจะเป็นรอย
ไม่เป็นไรนี่
ครับ
วางไว้ตรงนี้
โอเคตอนนี้ก็จะวัด ไม่ได้นอนลงมอเตอร์ลงแล้วกัน จะแกะด้านหลัง ของมอเตอร์นะครับ โอเคก็จะ test ด้วยหลอดไฟนั่นเองนะครับในกรณีที่ไม่มีมัลติมิเตอร์ไม่มีอะไรวัดเลยนะครับ ก็ที่ชุด test พัดลมที่ ช่างแมวเคยทำให้ดูนะครับไว้ซ่อมโปรแกรมต่างๆได้ เป็นโหลดเวลาซ่อมได้หลายๆอย่าง อาจจะเห็นเป็นบางส่วนนะครับ พอเห็นแล้วกัน ประมาณนี้ โอเค นี่เราก็จะเจอ สายนะครับสีขาว สีอะไรบ้างเนี่ย ดำ สีดำสีดำสีดำนี่เป็นเบอร์อะไร ดูด้านนี้นะครับ1 2 3ตัวนี้มองแล้วดำเป็นเบอร์1นะครับ1สี น้ำตาลเบอร์2สีแดงเบอร์3นะครับ โชค1โชค2โชค3นั่นเองนะครับ แล้วก็สีขาว สีขาวนี่เป็นสตาร์ทนะครับ สตาร์ท สีขาวมอเตอร์กับสีน้ำเงินนี่นะครับ ตอนนี้เราก็ เช็คก่อนว่า ไอ้ปลั๊กเนี่ยมันดีไหมนะครับ ปลั๊กที่ปลั๊กไฟเนี่ย จากเนี่ยมาสีน้ำตาลนะเส้นใหญ่นี่นะใส่ปลั๊กนี่กับสีน้ำเงินนี่นะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันดีไหมนะครับ ก็ใช้หลอดไฟวัด เสียบปลั๊กก่อน ยืน นั่งที่โหลดนะครับไม้แห้งต่างๆนะครับกันไฟฟ้าดูด เสียบปลั๊กมาก็ได้นะครับคีบมา ก็วัดทีละปลั๊กนะครับที่ หลอดไฟก่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมในกล้องเห็นนะครับ โอเคอาจจะ วัดหลอดไฟก่อน ก็คีบฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ คีบก่อน แล้วก็วัดเส้นใดเส้นหนึ่งก่อน อันนี้วัดสีเทา ไอ้สีน้ำตาลโอเคขึ้นนะครับ สายไฟไม่ขาดนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เช็คว่าสายไฟขาดไหม ตัวนี้มันจะติด จุดนี้นิดนึง ตรงนี้มันจะติดนิดนึงนะครับ ติดจุกให้เขาจำสาย เอาอุปกรณ์เสริมนิดนึง จะได้ไม่ต้องแกะนะครับ ผมต้องใช้ เดี๋ยวผมต้องใช้ปลายมิเตอร์ ปลายมิเตอร์ข้างใดข้างหนึ่งกันนะหรือว่าเข็มอะไรก็ได้ฮะ จิ้มเข้าไปในนี่ได้นะ สีน้ำเงินนี่ได้ โอเคนะครับ จะได้ไม่ต้องแกะรอยต่อโอเคหลอดไม่ขาดนะครับ ว่าละสองฝั่ง ก็สรุปว่าสายไม่ขาดสายไม่ขาด ตอนนี้ก็รู้ว่าสายไฟไม่ขาดแล้ว ตอนนี้จะเช็คเบอร์นะครับ ระหว่างเบอร์1พัดลม ลวดเบอร์1กับเบอร์2ไอ้โชคครับต่อถึงกันไหมนะครับ ดำกับน้ำตาลนะครับเป็นเบอร์1เบอร์1เบอร์2โอเค จะเห็นไหมหรือบัง อ๋อบัง จะบัง ย้ายหลอดไฟมาด้านหน้า โอเค นี่น่าจะเห็นดีกว่านะครับ บางทีอาจจะไม่เห็น เอาเท่าที่เห็นแล้วกันครับ นี่ก็จะวัด เบอร์1มาเบอร์2กันนะครับกดโชคนะครับ ก็หลอดไฟโอเคหลอดสว่างนะครับ1มา2สวิตช์ต้องปิดนะครับห้ามเปิด แล้วก็จากเบอร์3ต่อไปเบอร์2ต่อเบอร์3ก็คือสีแดงนี่เองนะครับ ติดไหมโอเคติดนะครับ ตอนนี้ติดนะครับ โอเคนี่ติดนะครับ โอเค ติดแล้วคราวนี้ ก็ยังเหลือสีขาวที่ไปต่อรันนะครับรันก็คือไปต่อหัวมอเตอร์ด้านบน เราก็ต้องเช็คสายอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเช็ค จาก เบอร์3เบอร์3ไปสตาร์ทก่อนก็ได้ครับเบอร์3สีแดงนะครับสีแดงไปสตาร์ทก่อน วัดสีแดง สีแดงสีแดงนี่รันคีบไว้นะครับ แล้วก็วัดตรง cap start ด้านบนนะครับ ตัวบนเนี่ยครับ ดูที่ว่าขาดไหมนะครับ อ้าวนี่หมุนเนี่ย นะครับนี่พัดลมจะหมุนนะครับอันนี้มาสตาร์ท เป็น run นะครับพัดลมหมุนนะครับหมุน 3แต่ถ้ามา สตาร์ทก่อน มาสีแดงละ สีแดงก็หมุนนะครับหมุน หมุนทั้งสองข้างเลยนะครับไฟจะสว่างน้อยนะครับ หมุนกลับด้านนะครับ ตัวนี้หมุน เฟืองสายครับเฟืองสาย เฟืองสายต้องดันเฟืองสายขึ้น พัดลมหมุนนะครับอาการนี้หมุนอยู่นะครับเนี่ย หมุนกลับหมุนขวาไม่ใช่ ตัวนี้ต้องมองด้านหน้า ขวาฝั่งนี้หมุนซ้ายนะครับ ไฟสว่างนิดนึงนะครับ โอเค ถ้าอย่างนี้ ก็น่าจะมีปัญหาที่ ชุดนี้ฮะชุด ไฟสีน้ำเงินเนี่ยครับสีน้ำเงิน ไฟ เป็นชุดรันนะครับชุดรันไฟที่ไปจ่ายชุดรัน มันจะมีปัญหานะครับ อันนี้เราต้อง ลอยสายออกครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเส้นไหนขาดนะครับ
เอาไฟมันขาด
น่าจะเทอร์โมฟิวขาดนะครับ เราลองดูก่อนเดี๋ยวอันนี้ ต้องแกะอันนี้บักกีไหมครับ
ไม่ได้บัตรกี
ไม่ได้บักกี
ต้องบัตรกีด้วยไหม
ไม่มาบักกีเลย
ผมตัดแล้วก็ผมก็พันๆไว้เฉย
เดี๋ยว อ๋อ ง่ายๆเอาง่ายๆก่อนแล้วกันครับ เห็นอยู่ใช่ไหมครับจะต้องเห็น
นะ
อาจจะไม่เห็นนะครับบางที เดี๋ยวแกะดูด้านบนครับ อันนี้พัดลมHATARIนะครับ ถ่ายแบบยาวเลยแล้วกัน ที่จะเทสเห็นจะเห็นได้ว่าพัดลมหมุนนะครับ อาจจะงงๆที่ จะเช็คว่าเส้นไหนขาดนะครับ ต้องลอยนี่ออกนะครับ ไม่ให้มอเตอร์มันหมุนได้นะครับ ลอยแคปสตาร์ทออกนะครับสี ส้มกับสีเทาออก ตอนนี้เราก็มาหาเส้นที่วิ่งมาข้างบนนะครับ จะมีเส้นตรงกับเส้นที่ผ่านสวิตช์นะครับ เส้นตรงก็คือต่อรันนั่นเองนะครับต่อรัน เสียบปลั๊กครับ ต่อเสียบปลั๊กนะครับ ล่างต่ออยู่ แกะเอาตัวล่างกันนะครับ โอเคมา วัดตรงปลั๊กเนี่ยต้องมีเส้นตรงเส้นหนึ่งขึ้นมาที่ตัวสีส้มหรือสีเทาเนี่ยนะครับ ยังต้องปิดสวิตช์ไว้นะครับ ยังไม่ต้องเปิดนะครับ สวิตช์ต้องปิดนะครับ เราจะหาเส้นที่มา cap run ก่อน เป็นขดรันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองจี้กัน ไฟสว่างนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็นไหม ผมต้องยกหลอดไฟนะครับ ไม่สะดวกเท่าไหร่ โอเคเพื่อความสะดวกครับยกหลอดไฟขึ้นมา ดูก่อนมีเส้นไหนขึ้นมาไหม โอเคเส้นนี้ขึ้นมานะครับ สวิตช์แล้วครับ เส้นนี้เป็นไฟตรงขึ้นมาข้างบนนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งซิมีมาไหม โอเคครับนี่ครับ เส้นนี้ไปแสดงว่าเข้าสวิตช์นะครับ เบอร์3 ตัวนี้ต้องเปิดสวิตช์ก่อน โอเคเปิดสวิตช์วัดอีกทีครับ มีไหมมี spark นะครับ เปิดสวิตช์ก็มีเนี่ย ตัวนี้มา ยังไงครับ เส้นนี้โอห์มนะครับมีโอห์ม แต่วัดตรงปลั๊กดูก็ได้ครับ ปลั๊กก็มีโอห์มนะครับ เปิดอยู่ ลองเปิดเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์3เบอร์1เราไฟสว่างต่างกันอยู่นะครับ สตาร์ท อาจจะมีปัญหาสตาร์ทไม่ออกหรือเปล่าครับ นี่ต้องแกะลองแกะดูก่อนนะครับ จะมี thermo หรือเปล่า ลองจำตรงก่อนหรือว่าเป็นที่ บูทแห้ง จำตรงเลย เมื่อกี้ไม่หมุนเลย test ไป test มาหมุน ดูว่าลวดสตาร์ทขาดนะครับ ลองก่อนซิ หรือว่าเป็นที่บูทแห้งเฉยๆนะครับ ใช้ได้นี่ครับ
อ้าว
อ๋อบูทแห้งเฉยๆครับไม่มีอะไรขาด ไม่หมุนนะ
ที่เวลาเราหมุนบูทมันก็หมุนอยู่
มันลื่นครับต้องใส่น้ำมัน อันนี้ไม่เสียนะครับเนี่ย บูทติดนะครับ
อ๋อบูทติด
ครับต้องใส่น้ำมัน ต้องใส่น้ำมันตรง แกนบูท
เดี๋ยวน้ำมันให้ฉีดก็ได้เนาะ
น้ำมันจักรมีใช่ไหมครับน่าจะมีนะ
มี
ครับใส่น้ำมันจักรจะดีกว่า
อ๋อ
มันจะลื่นกว่า พัดลมไม่เสียนะครับ